พี่น้องซอยซี้นนะบัดนี้ หอมขนาดเลย ยื้อมือออกมาเด้อพี่น้อง ยื้อมือออกมาจากกล่อง เป็นผีนาค ยื้อออกมาอีหลีจะทิ่มแล่นเลย สบายดีพี่น้องอยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาวกินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาวที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมคือความแซ่บนัว <laughs> เฮาก็เฮ็ดให้กินคือเก่าพี่น้องฝนตกน้ำลงจั่งใดก็ได้ฝนตกแต่เมื่อคืนพี่น้องยังบ่เช้ายังรินอยู่เดี๋ยวนี้ ก็ยังว่าโอ้ย น้ำท่วมน้ำแทมเนาะพี่น้องเนาะ สาวเพียวก็เบิ่งบ่ได้เลยเดะ ทั้งลาวทั้งไทย เบิ่งก็ <laughs> หดหู่หัวใจนำกับเจ้า จักจักแม่นอั่นสัตว์เลี้ยงจักแม่นคนเนาะพี่น้องเนาะก็ธุรกิจอิหยังก็แบบว่าบางคนหาก็จะเฮ็ดเนาะธุรกิจอิหยังกับบ้านเรือนช่องที่แบบ อันเราใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อจะหามาได้เนาะพวกรถพวกรางไปเบิดไปนำ น้ำนำในเบิดสาวเพียวก็ได้แต่ ส่งกำลังใจให้เนาะอันทางฝั่งไทยและฝั่งลาวพี่น้องขอให้ผ่านจุดนี้ไปได้ด้วยดีเนาะพี่น้องสาวเพียวก็แบบเบิ่งก็ <laughs> เบิ่งบ่ได้เลยนะไห้นำกับเจ้า <laughs> เบิ่งแล้วก็ไห้นำสาวเพียวให้มันคนเซนซิทีฟอยู่แบบอีโตนซานเนาะทางฝั่งลาวฝั่งไทยเลยเบิ่งแบบมีแต่อันอันนี้นะอยู่นำอันโทรศัพท์นะเดี๋ยวนี้นะมีแต่อันเดียวนี่แหละ เบิ่งแล้วก็วู้หดหู่หัวใจแฮงแล้วก็นั่นแหละสาวเพียวก็ขอให้แบบผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้องก็เป็นพี่น้องกันคือเก่าทางทางใดก็แบบพอๆกันหั้นนะ เราก็มนุษย์คือกันเนาะทางใดก็ฝั่งใดก็ได้ลาวไทยก็ได้ แบบว่าแย่แฮงปีนี้ก็เป็นปีที่แบบหนักสุด คือกัน ปีนี้ก็แบบ เฮงอีหลีแบบเบิ่งบ่ได้เลยนะ เบิ่งก็ไห้นำเขาเจ้า อะล่ะพี่น้องเราก็มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก็พอละภาวนาขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีขอให้น้ำลดไวๆแต่เพียวก็ฝนตกมื้อนี้ก็อู้ยเอาอีกแหละ หั้นนะ อันบ่ลดง่ายแหละเอาอีกละ ก็เลยแบบ หดหู่หัวใจมันตกแบบหมดคืนนี่แหละมื้อนี้ก็ได้อู้ก็เลยว่าบ่แล้วบ่แล้วง่ายบ่ลดง่ายละแบบนี้นะแบบว่าไปเบิดแล้วนะเฮือนซานแต่ละคนก็โอ้ยตายแบบอีตนกับเจ้าเนาะคนเฮานะถึงว่ามันจะเป็นของนอกกายแม่นบ่พี่น้องแต่ว่ามันเพื่อสิหามาได้เนาะทั้งชีวิตบางคนก็เขาก็ให้นำแต่ตนสัตว์กับเจ้าเอาละพี่น้องเฮาก็แบบได้แต่ภาวนาให้มันผ่านไปได้ด้วยดีทางฝั่งลาวฝั่งไทยด้วยจ้ะสาวเพียวขอเป็นกำลังใจให้เอาอันมื้อนี้มีแนวกินหยังวะติเอาเข้าโหมดแนวกิน <laughs> เอ็ดว่าสิปิ้งมะเขือกับอันปิ้งซี้นซี้นอันถ้าเพียวเอ็ดอันซี้นซี้นอันแห้งให้ลูกค้า <laughs> ก็บ่มีแดดคือกันแล้วนี่ก็จะได้ย่างถ่านอีกแหละพี่น้องเพราะว่าอันออเดอร์เพิ่นสั่งเข้ามาเราก็ต้องได้เฮ็ดให้เพิ่นหั้นนะอันซี้นนี่ก็อ่าบ่งามสาวเพียวก็เลยคัดออกเอามาเฮ็ดกินเนาะตัวใดงามก็เอาไว้ส่งให้ลูกค้าอันใดบ่งามเราก็กินเองก็เป็นซี้นแบบติดมันติดหยังนี่นะมันซี้นบ่งามก็ก็เอาออกมาอ่าปิ้งแล้วก็ต้มให้องครักษ์นำ <laughs> แล้วพี่น้องเราก็อันเดี๋ยวลืมก่อนเอามะเขือไปปิ้งก่อนเนาะเราจั่งสิมาหมักซี้นอ่ะพี่น้องปิ้งมะเขือก่อนมักปิ้งกว่าต้มนะมะเขือมันจั่งหวานแล้วปิ้งมะเขือก็จะปิ้งซี้นต่อมื้อนี้มีแต่เมนูปิ้งไง <laughs> บ่ต้มนะโอ้โอ้ฝนก็รินอยู่มื้อหมดคืนเนาะพี่น้องพายุเข้าอันมีคนถามอยู่บ้านแต่เพียวน้ำท่วมบ่ท่วมอยู่แล้วล่ะบ้านสาวเพียวนะถ้าบ้านสาวเพียวน้ำท่วมนะทางอื่นน่ะอยู่บ่ได้แท้ๆบ้านสาวเพียวบ่เคยท่วมมีแต่ทางอื่นส่วนมากก็หนักสุดก็ทางเหนือนะพี่น้องเพราะว่าเขื่อนเขื่อนมันหลายเขื่อนมันอ้อมเลยอะนะมันหลายมันก็เลยแบบแทบจะทุกปีเลยแหละก็จะว่าต้นศาสตร์ก็เจ้าเดี๋ยวเราปิ้งมะเขือเดี๋ยวเราสิมาอันนั้นพี่น้องมักซี้นต่อบัดนี้ซี้นก็เป็นพวกเอ็นพวกหยังลืบออกซี้นบ่งามเพราะมันจะเป็นแบบนี้นะมันบ่เป็นชิ้นเป็นอันเพียวก็เลยเอาออกมาก็จะต้มให้อันสององครักษ์แล้วก็เจ้าของก็ปิ้งกินนำอันนี้ล่ะพอนะส่วนอันเพียเพิ่นก็เอาให้มากันอันก็จักสิเฮ็ดอิหยังเพียก็ได้มาพี่น้องเราก็สิมาปรุงเดี๋ยวเอ้าฟงโด่งๆออกซั่น พี่น้องมันเอากระเทียมใส่ เมนูช่วงนี้กินแต่ตอน <laughs> มีคนว่าก็กินดีเลยกินแต่ตอนเนาะ อันนี้ก็ซี้นก็เหลือเฮ็ดให้ลูกค้าแหละเราก็มาปิ้ง จักสิกินหยังเนาะพี่น้องก็วนเวียนไปมานี่แหละกินก็ได้ เอาทั้งเว้าทั้งใส่มันก็เค็มแล้ว ใส่รสดีกับน้ำตาล โอ้ เอือบไว้ปิ้งมะเขือสุกก่อนจั่งปิ้งตัวนี้ต่อ <laughs> ตกใส่กล้องไปแล้ว อันเห็นตัวหมาตัวแมวพี่น้องนั่งอยู่เทิงหลังคานะอู้ยสะเพียวแฮงแบบ เบิ่งบ่ได้นะหดหู่หัวใจอีตนมันหมาก็บ่ได้กินข้าวเพิ่นเอาข้าวให้กินนะโอ้ยมันกินเอาแท้ว่าสะเพียวแล้วอู้ยเบิ่งบ่ได้นะ แฮ่งคนมักหมามักแมวนี่ตนซาด คนก็พอคนสัตว์สาระสิ่งก็พอสัตว์สาระสิ่งอู้ย เฮงอีหลีว่าปีนี้ เลื่อนไปทางใดก็เห็นถ้าบ่อยากเบิ่งก็แฮ่งเห็น <laughs> หลายแท้หลายว่าโอ้ยสะเพียวแฮ่งแบบ หดหู่หัวใจนำว่าเบิ่งบ่ได้นะทั้งลาวทั้งไทยแบบ เฮงเอาแท้ว่า อีตนสาดก็เจ้าโอ้แต่ละมะเขือก็กิ้งมะเขือก็บ่บ่ตายมะเขือก็ได้ พี่น้องรู้จักบ่สะเพียวถ่ายได้ <laughs> เอาคันจ้องน้อยแบบ อันเป็นขาตั้งแบบตั้งเฮียงนะ ขากล้องนำเพื่ออันหยังก็ บัง ฝนนะบ่ให้ฝนตกใส่โทรศัพท์ ทุลักทุเลเด้อเพื่อสิถ่ายได้ เอาก็ได้ บ่ถ่ายก็เนาะพี่น้องเนาะ เราก็บ่มีคลิปลงก็บ่ได้เว้าคุยนัวหัวม่วนกัน บ่ถ่ายลงก็มันก็จะมี เพิ่นถามเพิ่นก็เฮ็ดหยังกินน้อสาวเพียวเพิ่นก็ท่าเบิ่งเนาะถ้าเราบ่ถ่ายลงก็คือแบบนั้นแหละ ก็ความเคยชินของเราไปแล้ว เพิ่นก็ท่ากินข้าวนำ <laughs> บางคนก็ มื้อนี้คือบ่ อันมีหยัง เฮ็ดแนวกินหยังลงหั้นนะ สิมีคนถามมาก็นั่นแหละ ก็ถ่ายก็ได้ มีคลิปลงก็ได้เว้าได้คุยกันเนาะ กับอีกอย่างสาวเพียวก็เฮ็ดแนวกินอยู่แล้วบ่ถ่ายก็พัดเสียดายแม่นบ่ให้อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งว่ามื้อนี้เฮ็ดหยังกินบางคนเพิ่นก็อยากรู้ว่าเราเฮ็ดหยังกิน โอ้ยหอมแท้เดะ มันว่าสิถามหาองครักษ์นี่แหละ องครักษ์อยู่เทิงเรือนพี่น้องเอ้ยสบายปานหมา นอนแบบสบาย ฝนตกก็บ่อยากลงมาละ อากาศเย็น พับเปอร์คือกัน โอ้ยพากันสบายแรงเฮ็ดแนวกินไปประเคนแล้วบัดนี้ <laughs> พากันนอนกองก้นอยู่เผ็ดๆโลดเฮ้อร้อนพี่น้องมะเขือเราก็สุกแล้วเนาะเราพักไว้ให้เย็นก่อนเราสิมาปิ้งเนื้อเราต่อเด้อบัดนี้ปิ้งไปเลย ฝนตกรินๆได้กินปิ้งซี้นมื้อนี้ <laughs> เออฮ้อน ก็สิอันเฮ็ดให้กินแล้วก็สิไปย่างซี้นต่อเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย อัน หมักซี้นไว้ในตู้เย็นก็ต้องแบบ ย่างถ่าน <laughs> มันบ่มีแดดให้เลยนะ ถ้ามาวางพึ่งแดดบ่ได้ดอก ต้องแบบย่างถ่าน ย่างถ่านนี่ก็แบบใช้เวลาโดนนะเพราะว่าซี้นมัน บ่บ่แห้งเลยถ้าว่า อัน ถ้าว่ามีแดดจักชั่วโมงหนึ่งให้ตากแดดให้มันหมังก่อนเวลาเราไปย่างถ่านมันจะแห้งไวแม่นบ่ อันนี้มันบ่ได้ตากแดดเลยก็คือแบบใช้เวลาโดนเปลืองถ่านไปอีก แต่ก็บ่เป็นหยัง อันเรารับออเดอร์ลูกค้ามันเราก็ต้องเฮ็ดหั้นนะ เอาพี่น้อง ปิ้ง พี่น้องเอ้ย หอมบ่ มุดจอมาเด้อ ใครมักเมนูนี้อะนะ มุดจอมาเด้อ หอมคัก เรียบร้อยละ สุกละ มันย้อย ติ๊ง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  โอ้ ซี้นติดมัน เออเออฮ้อน ให้พี่น้องไปเอ็ดแจ่วมะเขือเฮามานี่ วางไว้นี่ก่อนอันใหญ่ พี่น้องเราก็มา อั่น ปอกมะเขือ เอาเปลือกออก โอ๊ย มันละหมดมื้ออีหลีได้ฝนนี่ มาพี่น้องมื้อนี้เราตำแจ่วมะเขือเราเด้อ ใส่มะเผ็ดกับกระเทียมที่เราจี้ แล้วก็ผักหอมปิ้งลงไป ทุกอย่างต้องจี่ ใส่แป้งนัวแล้วก็ตำ อืม พี่น้องตำกระเทียมมะเผ็ดแหลกแล้วใส่มะเขือลงไป หอมแรง มาเด้อพี่น้อง มาคุยแจ่วมะเขือนำกัน มีคนขอ ขอเมนูผู้เฒ่าแหน่ว่าซั้น <laughs> อัน อันแจ่วมะเขือนี่พอเป็นเมนูผู้เฒ่าอยู่บ่ ก็ผู้เฒ่ามักกินอยู่เดะล่ะ อันแจ่วมะเขือนี่ก็ อืม เราก็สิมาใส่ อั่น ปลาแดกแล้วก็จบเนาะ ต้องปรุงหยังหลาย ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว มะเขือหวาน อืม อร่อยเวอร์ มาพี่น้องมา ตักบัดนี้ ตักตักบัดนี้ มาเด้อพี่น้องมุดจอออกมาเด้อ ตักแล้วก็มาอันนั้น ซอยซี้นบัดนี้ มาซอยซี้นเรา พี่น้องซอยซี้นนะบัดนี้ หอมขนาดเลย ยื้อมือออกมาเด้อพี่น้อง ยื้อมือออกมาจากกล่อง เป็นผีนาค ยื้อออกมาอีหลีจะทิ่มแล่น มาพี่น้อง แล้วแล้วเด้อจ้ะเมนูกินง่ายตายง่ายนี่แหละปิ้งซี้นกับแจ่วมะเขือ มาเด้อจ้ะพี่น้องแซ่บๆเลยมื้อนี้ฝนตกรินอ่ะพี่น้องเฮียม้อยเนี่ยมันได้จะกินนำกันแจ่วมะเขือปิ้งซี้นอยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยมากินน้ำสาวเพียวอะไรท้ายนี่ก็คือเก่าแล้วพี่น้องส่งกำลังแรงใจให้ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะพี่น้องเฮาก็ขอขอขอให้สภาพจิตใจของทุกท่านเนาะกลับคืนมาเป็นคือเก่าได้ในเร็ววันพี่น้องหั่นแหละสาวเพียวกับมีแต่กำลังแรงใจและส่งให้เนาะเอ้ยไอ้น้องทุกท่านก็ขอให้แบบแข็งแรงกลับขึ้นมาแข็งแรงนะสภาพจิตใจคือเก่าพี่น้องเอาล่ะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขออำลาพาจากพี่น้องขอขอบคุณขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันเด้อจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี